สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับสาวญ้อพาเลาะคือเก่าเด้อจ้า วันนี้สาวญ้อสิพาพี่น้อง ไปขับรถเที่ยวชม เป็นน้ำตกห้วยเลาเด้อจ้า อยู่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนาะจ้าพี่น้อง กะมื้อนี้สาวญ้อกับบ่ได้มาผู้เดียวคือเก่าสาวญ้อกะมีไกด์นำทางคือเก่าเด้อจ้า
สวัสดีครับผมเต้ชอบเข้าป่าครับ ก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ ผมก็วันนี้ก็คือว่างตรงกันกับสาวยอเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็
แม่นจ้า
จะขึ้นไปขับรถเที่ยวที่อำเภอดงหลวง น้ำตกห้วยเหล่านะครับ ไปเพื่อกันเป็นการไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่า
ไป
เดี๋ยวมันจะแดดร้อน
จ้าพี่น้อง รถเราที่จะขี่ก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นทางที่สาวญ้อจะไปก็คือทางนี้จ้านี่ก็ ใช้ขับรถกับประมาณยี่สิบกว่านาทีบุละจ้าพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะสาวญ้อก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะจ๊ะเป็นน้ำตกห้วยเลานะจ๊ะ กะบริเวณนะจ๊ะเดี๋ยวสาวญ้อสิถ่ายให้เบิ่งทางนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ จะเป็นบริเวณเข้ามาจากถนนใหญ่นะจ๊ะพี่น้องก็คือประมาณบ่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรจ้ะ ก็สิมีรถของชาวบ้านนะจ๊ะพี่น้องที่เพิ่นจอดไว้นะจ๊ะ นี่ก็สิเป็นทางนี้จ้ะ นี่แล้วก็มีรถของชาวบ้านเพิ่น ขับลงไปในน้ำเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง อืม อ๋อ งามแฮงอหลีพี่น้องผู้ อ๋อน้ำตกกูจ้ะ มันจะเป็น เขา สร้างแบบเป็น กำแพงกั้นเนาะให้น้ำมันไหล ลงมาจ้ะ อืม แต่สัญญาสิจะว่าสิข้ามฝั่งไปทางฝั่งคุณเบิ่งจ้ะอืม คนเขาก็ลงมาเล่นน้ำมา พักผ่อนค่ะเนาะจ้ะอืม น้อง อ๋อ น้ำใสแห้งอหลี จ้า ค่ะ แล้วมันก็จะไหล ลงไป สุดลำห้วย เลยจ้ะพี่น้อง เอ่อ น้ำใสแบบ ใสสุดๆเลยจ้าบึงนี่คือค่ะ เป็นตาเล่นอหลี เราก็สิลุยไปกับคุณเต้ก็คือฝั่งหุ้นจ้ะก็สิลุยน้ำข้ามไปเลย รองเท้ากะสิเปียกแต่สักหน่อยแน่นอนเลยแหละ โอ้เย็นแฮงค่ะจ้ะพี่น้องโอ้โห อืมอันนี้จะเป็นชาวบ้านที่เพิ่นมานั่ง นะจ๊ะ ไปทางไหนคุณเต้ ทางนี้เหรอ ทางนี้ครับ แล้วก็ไปทางนี้กัน อ๋อน้ำเย็นมาก นี่จ้ะ โอ้ตัวนี้ก็จะเป็นแอ่ง น้ำ โอ้ เย็นมาก มันก็ไม่ลึกไม่อะไรนะจ๊ะ ก็เด็กๆก็มาเล่นได้นะจ๊ะพี่น้องนี่ จ้ะ โขดหิน มันจะเป็นแค่ ลำธาร ตรงนี้ ถ้าลงไปทางใต้สุดกะ อาจจะเป็นห้วยนะจ๊ะ น้อง สายยอสิพามาเบิ่ง ทางใต้ทางพีเบิ่ง มันจะเป็นหินดินทรายเลยจ้ะพี่เนาะ ที่หินโอ้ โอ้ กว้างอะดีเลยจ้ะ สงสัยถ้าน้ำมันหลายก็อาจสิแบบบริเวณนี้สิท่วมหมดเลย สาวย่อวะฮะ โอ้ น้ำเย็นสบายแค่ไหนนี่จ้ะ โอ้ อืมตอนนี้ก็จะเป็นโขดหิน จ้ะเสียงน้ำเพิ่น กระทบกับ โขดหินนะจ๊ะ นะโอ้ ใสแท้แล้วเนี่ย โอ้ แต่ว่าเราจะสุดพุ่นเลยเหรอจ๊ะสัญญาเบา ก็ เป็นตาเล่นน้ำอยู่ได้นี่ โอ้โห เนี่ยค่ะโขดหินเนี่ย นั่งตรงนี้ได้เลยนี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็น หาด ที่ชาวบ้านเพิ่นมาปิกนิกแคมปิ้งนะจ๊ะนี่แล้วก็จะมีเจ้าผีเสื้อนี้ด้วยเพิ่นเกาะนี่จ้า เป็นความสวยงาม Amazing อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องของผีเสื้อนี่ จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ สบายค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจกะมาเด้อสายอกะสิบอกว่า อยู่ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจะเป็นห้วย เรานะจ๊ะนี่ เย็นสบาย
ไปเดี๋ยวมันจะมีอยู่ข้างล่างสาวญ้อ
ข้างล่างอีกบ่คุณเต้ไป โอ้โห เพราะว่า อาจสิสุดลูกหูลูกตาเลยก็ได้เนาะจ้ะตัวนี้ เพราะว่ายังบ่เคยมาเทื่อแรกคือกันจ้า มาเที่ยวน้ำตกเนาะนี่จ้ะ โอ้ เบิ่งบรรยากาศจ้ะนี่ แดดกะบดนำได้จ้ะพี่น้องเบิ่งผู้ ท้องฟ้ากะบ่แดดบ่ครึ้มโอ้ยเย็นสบายจ้ะ นี่โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอัน น้ำเพิ่นกัดเซาะเป็นหินโอ้งามมะลิจ้ะนี่ เป็นวงเป็นวงเลย อ๋อ กลางห้วยจริงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อ๋อ โขดหินตรงนี้ อืมอ๋อจ้ะ งามงาม อ๋อลงมาทางใต้นี่แห้งงามเลยจ้ะ อ๋อ สวยสวยสุด อุดมสมบูรณ์แห้งจ้าพี่น้อง โอ้โหนี่จ้ะ น้ำมันก็จะพักๆตรงนี้เลย อ๋อน้ำนี่แบบ ใสแห้งเบิ่งจากโขดหินเนาะค่ะ โอ้ยผู้ ที่สาวง้อย่างขึ้นมาแต่ทางเทิงเนี่ยจ้ะลงมายังบ่สุดเด้จ้ะ ย่างลงไปอีก โอ้ เย็นสบายเลยน้ำเย็นคักอหลี อ๋อนี่มันก็จะเป็นอัน นี่ โขดหินแล้วก็จะเป็นห้วยลงไปอีก ระวังนะคุณเต้เดินตรงกลางน่ะน้ำพัดไปนะ โอ้คุณเต้บอกว่าไปฝั่งโน้นจ้ะ โอ้น้ำ น่าเล่นมากเลย โอ้นี่จ้ะ โอ้น้ำ พักพักพักสวยจริงๆ ไป ค่ะไปฝั่งโน้นกัน ลุยจะเอารองเท้าผ้าใบมาลุย สุดๆเลย ก็จะเป็นนี่ กาดน้ำตก งามอลิจ้าพี่น้องผม โอ้ย น้ำก็ใสขุ่นๆ ข้างบนจะใสแล้วพอลงมาโขดหินก็จะแบบขุ่น เหมือนสีน้ำกาแฟเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็น พี วี ท่อ พี วี ซี ของชาวบ้านเนาะจ้ะ
อืมแต่ว่าต้องเข้าป่านะ
อ๋อต้องก็คือต้องเข้าป่าอีก โอ้จ้ะ ไปเราตามคุณเต้ไปเลย ท่อ พี วี ซี ของชาวบ้านเพื่อนโอ้ท่อใหญ่เติบ เต้บอกว่าเลาะไปตามริมห้วย น้ำตก จะไปอีกด้านนู้นคุณเต้บอกว่างามแหงฝั่งคุณ แต่แบบทางก็ มีโขดหินเนาะจ้ะ อยากที่สวยๆต้อง เดินลุย เนาะค่ะ โอ้ แสดงว่า ถ้าในน้ำแบบ หน้าฝนน้ำเนาะค่ะขึ้นมา อาจจะขึ้นมา ฮอดทางเทิงผีก็ได้จ้ะ สอยอว่า โอ้ โอ้โหโขดหินตัวนี้ โขดใหญ่มาก อยากจะย่อขอ ข้ามไปก่อนนะจ๊ะ ป่าฝ่าดงจริงๆ โอ้โห น้อง แล้วแล้ว สอยอก็มาถึงน้ำตก ที่สูง ป๊าพี่น้องผู้ สูงแห้งจ้ะ อ๋อ คือแบบ ไม่กล้ามองลงไปทางใต้เลยได้จ้าสอยอแบบ ย้านแหงเพราะว่า สูงแงง อีหลีเลย เอฟซีผู้ใดลองเบิ่งดูว่ามันสีจักมิดเนาะนี่เนาะนี่ความสูง โอ้โห นี่จ้ะ เพิ่นก็จะไหลน้ำลงไปสุดนู่นเลยนะจ๊ะ ก็จะมีท่อขนาดใหญ่ของชาวบ้าน เพิ่นอาจจะแบบเอาไปใช้นะจ๊ะก็เลยมีท่อมาต่อเป็นท่อ พี วี ซี นะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิย่างมาเบิ่งทางพี่กับคุณเต้เนาะค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็ มันจะเป็นแบบตะไคร่เนาะค่ะ แต่ก็แบบถ้าเกิด เขามาเที่ยวมาอย่างก็ เอฟ ซี กะต้องระมัดระวัง เพราะว่ากลัวมันลื่น เพราะว่าตะไคร่น้ำมันจะเยอะ มันจะเกาะกับหินนะจ๊ะ โอ้ นี่จ้ะ มันจะทางถึงที่สายย่อยางลงมากะ อืม นี่จ้ะ นี่ นี่ค่ะโอ้ จ้ะ ไหลลงไปฮอดข้างใต้เลยจ้าพี่น้อง สวยงามบดีน่ามาเป็นแบบแคมปิ้งเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะ แต่ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะเราต้องหาแบบ มาเฮ็ด แนวกินตำบักหุ่งกินแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เป็นไงคุณเต้
ก็ วันนี้ก็ได้พามาเที่ยวเนาะเป็น น้ำตกไอ้ห้วยเราเป็นน้ำตกที่ น่าจะใหญ่ที่สุดนะในอำเภอดงหลวงนะ ก็คือจากจากที่เรามาก็คือมีคนน่ะ
เนาะ
มานั่งกินนั่งพักผ่อนเล่นน้ำเพราะว่า น้ำตกตัวนี้น่ะ มันไม่ไกลจากทางเลยคือ
เนาะ
ไม่ คือสามารถขับรถเข้ามาได้ไม่ไกลจากถนนใหญ่อยู่พูดง่ายๆ
อืมเนาะ
ก็คือ ถ้าขับรถเข้ามาก็คือถึงเลย ก็คือคนก็มาเที่ยวเยอะแล้วก็เป็นน้ำตกที่มีความสูงมากเลยนะ
เนาะ นี่นะคุณเต้พาไปดูค่ะ
นี่เห็นไหมครับ โอ้มหัศจรรย์มากผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนี่
เนาะ
โอ้เห็นไหมครับ โอ้ที่มาก
สูงมากๆเลยด้วยจ้ะพี่น้องสาวญ้อเว้าสุดยอดเลยจ้ะ
ครับ ยอดแหละคลิปนี้เราก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น เนาะกสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าที่สาวญ้อพาพี่น้องมาเบิ่งมาเที่ยวชม เป็นน้ำตกเนาะลูกค้าน้ำตกห้วยเรานะจ๊ะของอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนาะจ้าบรรยากาศกับ เป็นที่ตึกแบบมานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้าพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้สาวญ้อกับมีเพียงแค่นี้เนาะจ้าฝากขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวญ้อพาเลาะเด้อจ้า กา สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ